เจอร้านอร่อยในนาโกย่าอีกแล้วค่ะ ร้านนี้ไม่ใช่ร้านใหม่ แต่ว่าเป็นร้านที่กลับมาเปิดใหม่ สวัสดีค่ะทุกคน โซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่า คลิปนี้โซนจะพามากินร้านอาหารที่โซนไปเจอในอินเทอร์เน็ตค่ะ เจอร้านปุ๊บเราก็พุ่งเข้าใส่เลยค่ะ แต่ว่าเจ้าของร้านบอกว่ารอข้างนอกนะคะ เราก็นึกว่าแบบเออมีอะไรให้เขียน อันนี้เราไม่ต้องเขียนอะไรนะ เราแค่ยืนต่อแถวข้างนอกก็ได้แล้วค่ะ ด้วยความที่ว่าอยากกินข้าวห่อไข่แบบเยิ้มๆ เด้งๆ แต่ว่าก็ไม่อยากไปไหนไกลนะ อยากอยู่แค่ในนาโกย่า เราก็มาเจอกับร้านนี้ค่ะ Arancia ออกตามเสียงแบบญี่ปุ่น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นอังกฤษน่าจะเป็น Arancia นะ อาคารเขาอะเป็นเอกลักษณ์มากเลย ดูเขาวาดรูปดีได้แบบ เออ มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองสุดๆ และที่ซนอยากมาอีกเหตุผลหนึ่งก็เพราะว่าซนไปติดตาม ไอ จี เขา แล้วแบบว่าพ่อครัวเจ้าของร้านอะเขามีความแบบว่าเล่นกล้อง เป็นคนที่อารมณ์ขัน แล้วถ้าเกิดว่าเวลาว่างเนี่ย เขาก็แบบว่าแถมนู่นแถมนี่ตกแต่งจานให้มันน่ารักมากขึ้น ซนก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย ดูดีอะ แต่ว่าตอนที่ซนไปคนเยอะมากค่ะ เขาก็เลยไม่ได้ทำอะไร <laughs> ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มานะคะ ก็จะสั่งข้าวห่อไข่เป็นหลักเลย แล้วก็ราดด้วยซอส Demi-glace มีแบบข้าวห่อไข่สามชั้นด้วยนะ แล้วในแต่ละชั้นก็แบ่งออกเป็นแบบว่าไส้ชีสไส้อะไรก็ไม่รู้อะ คืออยากสั่งอยู่นะ แต่ก็กลัวค่ะ กินไม่หมดแน่ๆ แล้วก็มีข้าวห่อไข่ในรูปแบบต่างๆด้วย อย่างของที่ซนสั่งเนี่ยก็จะเป็นข้าวห่อไข่ เป็นข้าวผัดกุ้งนะ ห่อไข่ แล้วก็ราดด้วยครีมเมนไตโกะ ถึงแม้ว่าข้าวห่อไข่จะเป็น signature ของร้านนี้ก็ตามนะ แต่ว่าก็ยังมีพวกสเต็กด้วยนะคะ แล้วก็สลัด อย่างอันเนี้ยเราก็สั่งสลัดเห็ดมานะ เป็นเห็ดรวมนะ อร่อยมาก คือแบบรสชาติดีอะ ต้องลองนะคะ คุ้มค่าคู่ควรในการสั่งสุดๆ กินไปเถียงกับรุ่นน้องไป รสชาตินี้มันคุ้นๆนะ เหมือนเคยกิน แต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร กินไปกินมาน้ำสลัดเหมือนสาคูไส้หมูยังไงก็ไม่รู้ คนไทยมากินนี่ถูกใจแน่นอนค่ะ ส่วนรุ่นน้องที่ไปด้วยเขาสั่งเป็นสเต็กค่ะ จริงๆมันมีหลายรูปแบบมากเลยนะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้จะสั่งอะไรยังไงกันดีอะ เราก็เลยสั่งเป็นสเต็กแบบที่ราดด้วยซอส Demi-glace มันเหมือนเป็นเนื้อตุ๋นมากกว่านะ ดูอารมณ์แล้วเหมือนจะตุ๋นอะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่เขาก็บอกว่าเป็นสเต็ก <laughs> แล้วรุ่นน้องก็บอกว่าเออมันดีมาก มันอร่อยมากค่ะ เป็นสเต็กเนื้อเนาะ มันแบบละลายในปากแล้วตัวซอสก็คือดีงาม กินแล้วก็ดุกดิกดุกดิกได้นะคะ ดูดิ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นข้าวของซนเองนะคะ มาแล้วค่ะ เห็นเมนไตโกะไหม ไข่ปลา โอ้โห เห็นแล้วแบบมาเป็นก้อนมาเป็นชิ้น รู้สึกแบบว้าว น่ากินสุดๆไปเลย แล้วก็นาทีที่เราชอบก็มาถึงแล้วค่ะ ในการหั่นไข่ เนี่ยอยากทำแบบช่วงเวลานี้สุดๆเลย แบบพอหั่นปื๊ดแล้วก็แตกโป๊ะออกมาคือสวยงาม แล้วข้างในก็ยังเป็น ข้าวผัดอีกอะ คือมะรุมมะตุ้มอะทุกคนทั้งไข่ปลาทั้งกุ้ง มีความแบบว่าเยอะมากนะคะ เอาจริงๆคือกินไม่หมดนะ เพราะว่ามันเยอะจริงๆ มันแน่นแน่นเครื่องอะ ส่วนซอสครีมเมนไตโกะก็ดีค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบกินพวกครีมอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็แนะนำว่าต้องสั่งอันนี้นะ แต่ว่าพอกินไปสักระยะหนึ่งอาจจะรู้สึกว่ามันเอียนค่ะ เพราะว่ามันเลี่ยนเนาะ อาจจะต้องสั่งเครื่องดื่มเป็นน้ำส้มอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้มันตัดความเอียนความเลี่ยนเนาะ เอาน้ำเปรี้ยวๆมากินนะคะ ส่วนตัวกุ้งเนี่ยเขาให้กุ้งมา หก ชิ้นเต็มๆเลยนะ ลงในเมนูอ่ะเขาก็เขียนไว้ว่ากุ้ง หก ชิ้นเน้นๆ นอกจากกุ้งตัวใหญ่ หก ชิ้นแล้วก็ยังมีกุ้งจิ๋วด้วยนะคะ ที่อยู่ในนั้นอีกหลายตัวเลย คือคุ้ม คุ้มกับกุ้ง ถ้าอยากกินกุ้งก็ควรสั่งเมนูนี้มาค่ะ ร้านนี้เดินจากสถานีนาโกย่า สิบห้า นาที เปิดให้บริการ สอง ช่วงเวลาด้วยกัน สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสอง แล้วก็ ห้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มครึ่ง หยุดทุกวันอาทิตย์ ก่อนหน้านี้ซนรีวิวลงใน ไอ จี แล้วเขาก็มาเห็นนะคะ เขาก็ขอบคุณซนนะ แต่ซนก็ไปงองแงใส่เขานะ บอกว่าจริงๆแล้วอะที่ไปกินนะก็อยากกินไข่ที่เขาทำเป็นรูปเป็ด แต่ว่าอันนั้นนะต้องเป็นช่วงเวลาที่ลูกค้าน้อยๆเท่านั้น ซนก็เลยบอกแอบเสียดาย เขาก็เลยบอกว่านั้นรอบหน้ามาใหม่ แล้วเดี๋ยวเขาจะทำให้ แล้วก็เย้ดีใจจัง นี่กำลังหาโอกาสไปหาใหม่นะ จะไปกินน้องเป็ดให้ได้นะคะ ถ้าไม่รู้ว่าจะไปร้านไหนก็ลองแวะมาร้านนี้ดูนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ซนด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาตาเน่บาย